สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาอัปเดตแอปพลิเคชันที่นกฟ้าหรือ Twitter นะ คุณอีลอน มัสก์เจ้าของใหม่เนี่ยเขาก็ประกาศเลยว่าเขาจะเปลี่ยนโลโก้นะมาเป็น X แล้วก็เปลี่ยนเว็บไซต์ที่อยู่เป็น x.com ด้วย ซึ่ง Official หรืออย่างเป็นทางการก็จะประกาศกันแล้วก็เปลี่ยนกันในวันอาทิตย์นี้ เครื่องหมาย X นะ ซึ่งคุณอีลอน มัสก์ได้ประกาศใน Twitter ของเขาเนาะเมื่อวันเสาร์นี่เองที่ผ่านมา ของใหม่วันอาทิตย์ทุกคนก็เตรียมรอดูเลยนี่ เป็นคลิปเปิดตัวสั้นๆที่เขาได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันเสาร์นะคะ เหตุผลที่เขาเปลี่ยนมาเป็น X เนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการจะ rebrand Twitter เนี่ย ให้ x.com เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าการทวิตข้อความไปมา แต่จะเป็นแพลตฟอร์มที่รวมการซื้อขายจับจ่ายได้ด้วย นี่เดี๋ยวแต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆ เราก็ต้องรอดูวันเปิดตัว